มาค่ะพี่น้อง สบายดี กระดูกหมูเปื่อยเปื่อย กินลูกกิน ลูกชิ้นว่าจะเอาเข้าตู้ไว้ ฮักกระซื้อมาได้พี่น้องลูกชิ้นโกเด้งหมูได้มื้อนี้ เมื่อก่อนนะซื้ออันลูกชิ้นเนื้อเด้อพี่น้องเบิดแล้วเนื้อนะฮะกระเบิดเมื่อวานนี่พี่น้อง อืมฮักกระเบิดเมื่อวานอันนี้ซื้อใหม่บ่เผ็ดเราซื้อมาใหม่ขอยบอกให้เอาหมู ซื้อแมคโครมัน อืม ลูกชิ้นโกเด้งหมูแล้วว่า ให้เบิ่งซื้อน้ำเจ้าหน้าที่ห้าบะโกหก นี่จ้ะ ลูกชิ้นโกเด้งเนื้อหมูเนี่ยเห็นว่ามันเป็นรูปหมูพี่น้อง
ดูนี่มาดู
พี่น้องเห็นรูปหมูป่ะจ้ะ
ดูนี่ดูนี่
อืมของแท้ได้ ลูกชิ้นของแท้ได้ พี เอฟ ซี ถามอยู่ว่าซื้อไซซื้อแมคโครจ้าผู้ใดอยากก็ไปซื้อรถเด้อจ้า อัน มีม้าดอกมันเห่าเนาะหาม้าเห็นม้ามันเข้ามาเห่ามันสั่งจีเมลมาว่านนี่แหละพี่น้องไม่ได้สั่งมาหลายมือดอกหากเมื่อวานมันถือบล็อกประมาณร้อยเถื่อแล้ว
ที่ว่าตังค์ไหม
ก็บอกเป็นหยังแต่ออกมาบอกมันว่าอันนี้ลูกชิ้นถุงนี้กูซื้อมาใหม่เพราะว่าถุงเก่าเรากูซื้อเป็นลูกชิ้นเนื้ออันนี้เป็นลูกชิ้นหมูคนละถุงกันค่ะอีอีฉลาด
อืม
โอเค อย่าซักแต่จะพูดไปดูคลิปกูก่อนนะ ที่กูไปแมคโครเที่ยวก่อนกูกูหยิบเอาเนื้ออันนี้กูหยิบเอาหมูแต่วันนี้กูไปกูไม่ได้ถ่ายคลิปกูขี้เกียจถ่าย
แต่ว่าบาเพชรก็กินวันละเป็นสิบยี่สิบลูกมันยังไม่ได้หลายหมื่นบาท
ถ้าสิว่าว่าโอ๊ยลูกชิ้นถุงเดียวกินเป็นอาทิตย์ อย่างอันนั้นเห็นว่ามันสะเทือน อืม กินได้เป็นอาทิตย์กะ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 ถ้าสิว่าความจริงกะมันก็บ่สามารถสิมากินได้ทีเดียวเนาะลูกชิ้นเป็นกิโลบ่บ่เป็นบ่เป็นหมาบ่เป็นงัวเป็นควายเนาะบ่เป็นหมู คนกิน อืม ถ้าไปกินเบิดอันถุงหนึ่งไม่ได้หักแตกพี่น้อง กินเธอเดียวเบิดถุงหักแตกได้พี่น้อง อืม อันนี้ก็กินกระดูกหมูอืม กระดูกหมูเนี่ยก็ซื้อจากแมคโครนะพี่น้อง อืม สะใจเว้ยคนละสะใจจริงๆ แต่ก่อนเห็นออกไปกินข้าวนอกบ้านคนละนะ เดี๋ยวนี้อัตคัดกินประหยัดลูกชิ้นถุงเดียวกินเป็นอาทิตย์ว่าสัน ไปเบิ่งคลิปในอีหลาลูกชิ้นหมูกับลูกชิ้นเนื้ออีหลา อ๋อบังเอิญวันนี้กูซื้อตูดเป็ดมาใหม่แล้วจะบอกว่าเดี๋ยวกูกินตูดเป็ดพรุ่งนี้เดี๋ยวจะหาว่าตูดเป็ดตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วอีกนะ ไม่เชื่อเดี๋ยวให้ผัวกูมาให้ดูยังไม่แกะเลยน่ะ ถุงที่สองอ่ะ อืม กูบ่มีเงินคือมึงดอกกูเป็นคนรวย ของกินได้เป็นอาทิตย์ก็ต้องกินใครจะมากินมื้อเดียวถ้ากินวันเดียวเขาเรียกสิบหายไววอดหาเงินได้เท่าไหร่ก็หมดอันนั้นน่ะ หมดกับการกิน คนเราประหยัดได้มันดี มื้อเช้านี่ก็บอกกันเลยได้หูแต่บนนี้ยินบอก เมื่อก่อนกูไม่มีรายจ่าย กูได้มาเท่าไหร่เหลือหมด กูอยากกินยังกูกิน แต่ตอนนี้รายจ่ายกูเยอะ อันไหนกูประหยัดได้กูประหยัด คนเรามันไม่ได้มาอยู่เพื่อกินมันอยู่เพื่อตัวรอด มันจะเอากินเป็นใหญ่แต่ก่อนเรากินเป็นใหญ่จริงเพราะไม่มีภาระ ไม่มีค่าใช้จ่าย ลูกก็ยังอยู่ในท้อง อืมตอนนี้ลูกก็นับมือใหญ่ เก็บไว้ให้ลูกกิน ขนาดขนาดกูกินอดๆอยากๆได้เนี่ยกูยังอ้วนชะมูเลยคือเบื้องหลัง สมองน่ะคิด ก่อนสิว่าของคนอื่นน่ะคิดสมองน่ะ แล้วก็ไปเบิ่งคลิปเขาแน่ อืม ลูกชิ้นถุงเดียวกินได้เป็นอาทิตย์แมนกินได้เป็นอาทิตย์เพราะกูบ่สามารถแดกได้ที่เดียว มันหลายว่าซั่นซะ อืม อาทิตย์ก่อนกูซื้อลูกชิ้นเนื้อนี่กูซื้อลูกชิ้นหมู ราคาก็ใกล้เคียงกันอยู่นะ เกือบสามร้อย สองร้อยเจ็ดสิบอันเนี้ยกิโลหนึ่ง กูบอกตรงๆเรากูบ่สามารถกินได้ที่เดียว อืม กูซื้อตูดเป็ดมาใหม่ได้ค่ะแพ็คหนึ่งมาเนี่ยแล้วก็ซื้อไก่มาอีกใหม่ยังไม่ได้แกะเลยนะ อืมตอนไหนกูกินตูดเป็ดมืออื่นก็สิว่ากูอันกินตูดเป็ดอีกทั้งอาทิตย์
อืม
อืม บังเอิญกูหมักกันอ่ะ คือการแกงมาใหม่นะกินได้ถึงมื้อ มื้ออื่นไปหาแกงอยู่บ่สิพิษผู้ใดสิบ่รู้ไปเนาะ หาแม่มาแกงอยู่มามื้ออื่น คนมันบ่มีเนาะ มันก็บ่คือคนรวยคือมึงแหละมึงคนรวย อืม อืม มึงคนรวยมึงก็พูดได้ กูมันคนจนเนาะ
มันมึงตื่น เนี่ยไปลอยมือถือพอมา อืม
กินประหยัดกับนักกระบาลมึงเนาะ นักกระบาลหัวมึง กูสะใจเว้ยมึงมาถึงจุดนี้ได้ยังไงวะท่าน กูจะบอกไว้เลยว่า จุดที่กูอยู่น่ะมึงบ่มีปัญญาว่ะท่านจ้ะ <laughs> อืม จุดที่กูอยู่กับผัวกูน่ะมึงไม่มีปัญญา ตายเกิดมึงก็บ่ได้ซ้ำกูดอก ถ้ามึงมีกว่ากูน่ะมึงคือสิบ่เป็นแนวนี้ ไปนั่งนู่น ถ้ามึงมีกว่ากูน่ะมึงสิมองกูแบบ มึงสิบ่สนใจชีวิตกู แต่อันนี้กูคิดว่ามึงน่ะสงสัยตัวตัวมึงเองอ่ะคือสมเพชกว่าครอบครัวกูอีก อืม เมื่อก่อนออกไปกินข้าวนอกบ้านอ้าว เพราะกูมีรายได้เนาะกูก็ต้องกิน นอกบ้านกูไม่มีรายจ่ายกูไม่มีกูไม่มีภาระหนี้สินอะไร อืม กูก็กินได้ข้าวนอกบ้านข้าวละสามพันสี่พันกูก็กินได้
ดูอยู่นี่ลูกลงมาลูก
อืม แต่ตอนนี้กูมีภาระ กูมีหนี้มีสินเนาะ กูก็ต้องอดมื้อกินมื้อเป็นธรรมดา กูก็อยากกินอยู่ออกไปกินข้าวข้างนอกบ้านดูกูกูมีเนาะเห็นได้ค่ะ อืม ข้าวมึงสมเพศก็โอนเงินให้กูแน่ อืม แต่ก่อนประจานแม่ด่าแม่ เดี๋ยวนี้เอาหลานมาประจาน เอาหลานมาขอทานว่าสันพี่น้องเอ้ยผู้ใดสงสารน้องคิงก็ซอยเรือหน่อยเด้อพี่น้อง ซอยเรือน้องคิงแน่ส่งเสื้อผ้าให้เราส่งเงินให้เราหน่อยเด้อจ้า ส่งให้เราแน่ น้องคิงเดี๋ยวนี้เสื้อผ้าก็บ่มีใส่จ้า อืม โอนเงินให้ให้ร้านขอเด้อพี่น้อง ซอยแน่เด้อจ้าซอยแน่เด้อครอบครัวข่อยอนาถาเดี๋ยวนี้ บ่มีสิแดกแล้วจ้า
มามามา อืม
ข่อยบ่มีสิแดกแล้วจ้าซอยแน่เด้อพี่น้องผู้ใดสงสารกะถ้าเห็นเพื่อนเห็นซานข่อยกับผู้ใดสนใจก็ทักมาโลดเด้อจ้า สงสารข่อยแน่ ข่อยต้องมากินกระดูกหมูอะไรเดี๋ยวนี้ อืม แต่ก่อนข่อยบ่กินได้อาหารแบบนี้ ข่อยกินละอันอาหารจานละสามสี่พันคน แล้วอยู่มันก็กินได้ข่อยกินแล้วข่อยบ่มีเงินแล้วเดี๋ยวนี้ อืม ซอยเนี่ยเด้อ เอาร้านมาขอทาน ซอยร้านข่อยเนี่ยเด้อพี่น้องน้องคิงอาภัพได้น้องคิงบ่มีพ่อบ่มีแม่ มีแม่เขาเลี้ยงบ่ได้ เราก็เลยมาอาศัยอยู่น้ำมันน้ำนาสาว พ่อเราก็ไปทางแม่เราก็ไปทาง ซอยเนี่ยเด้อพี่น้องเด้อถ้ามีงานมีการบางได้ดีๆกะ แนะนำให้แน่จ้า อยู่น้ำข่อยอดตายได้ข่อยบ่มีเงินเลี้ยงหลาน แล้วอาหารข่อยก็เอามากินอีกเนี่ยเห็นบ่ อืม ถึงขอที่อยู่จุดนี้แต่แบบมึงบ่มีปัญญา มึงไม่มีปัญญาแน่ๆที่อยู่ในจุดกูนี่ อืม มึงอย่ามาบอกนะว่ามึงรวยกว่ากูนะ <laughs> มึงอย่ามาเว้านะว่ามึงรวยกว่ากูมึงมีบ้านหลายหลังมีรถหลายคันนะมีที่ดินหลายแปลงนะมึงบ่ต้องมาเว้ากูบ่เห็น อืม นี่แต่หมาหนังหนารุ่นเดียวกันซูละเสือกันเองล่ะ อืม ถึงกูจะอยู่จุดนี้อย่างน้อยกูก็มีบ้านคุ้มกะลาหัว มีรถไปหนามาหลังคือหมู่อยู่ มันไปนั่งรถโดยสาร อืม ว่าเฉพาะอีมันดูถูกค่ะเด้อบ่ว่าภาพรวมเด้อ อืม อย่างน้อยกูก็ภูมิใจ กูสร้างด้วยน้ำมือกู กูสร้างด้วยมือ มันจะจมด้วยมือกูกับบ่เป็นอย่าง อืม กูไม่ได้เดือดร้อนภัยว่าซั่นซะ มีคนให้ราคากูขายบ้านกูก็ขาย กูไม่ได้เอาเงินกูได้มาสร้างบ้าน อืมงั้นแล้วชีวิตกูจะอยู่รอดนะกูลำบากกูก็ขายเลย เพื่อเอาเงินมาเลี้ยงชีพกู บ่ตายก็หาไหม อืมหาบ่ได้ก็สร้างมันเขาเงินอยู่ อืม มันสิเป็นอย่างไรชีวิต อะไรจะเกิดก็ให้มันเกิด อืม กูไม่ได้ซีเรียสเกิดเป็นคน แม่นสู้รวยล้นฟ้าอยู่ ตายไปสู้ก็ยังเอาไปบ่ได้สมบัติที่สิ่งที่สู้มีนะ อืม อย่างน้อยกูก็ภูมิใจเด้อถึงกูจะอยู่จุดจุดที่แบบว่ากูอาจจะไม่ได้กินดีคือเมื่อก่อน แต่กูอยู่ในที่ของสู้ของกูเองว่าซั่นจ้ะ ภูมิใจ อืม กูไม่ได้ไปอาศัยใครอยู่อ่ะ อย่างน้อยกูก็มีเขามาก็แล้วกันล่ะ ไผบ่ให้ผู้ใดบ่ช่วยเหลือก็บ่เป็นหยัง อืม ตะกี้บ่ได้เฮ็ด YouTube ได้สันอยู่ได้ได้ค่ะ มาเฮ็ด YouTube ก็ได้จักปีเองเจ็ดปีแปดปี ตอนที่บ่ได้เฮ็ด YouTube มันได้สันอยู่ได้กินได้ค่ะอยู่จุดแบบได้ค่ะอาศัยคนอื่นอยู่ อืมรถก็บ่ไม่ขี่ขี่มอเตอร์ไซค์ห่างๆตะกี้ อืมก็ยังอยู่ได้ ไปเป็นขี้ข้ารับจ้างเขาตะกี้ก็ได้ อืมจุดตะกี้ตัวแห่งย่ำแห่งแย่ หากกูเว่าหรอกูไม่อยากเว่าสิมึงร้ายนะหากว่าอะไรสิฮะบอกกูเว่าใส่คนหลายคน อยู่จุดใจมันคงสิเบินักกระบาลหัวมันก็แล้วกันละมั้ง อืม เมื่อคอเข่าแมงมามาจ้วมึงมาเดือดร้อนอย่าง กูขี่กูขี่ใช่หน้าผากคอมึงถึงมึงถึงมาเดือดร้อน อืม มึงซาใจมึงได้ยังมึงซาใจอ่ะ บอกเครียดแค้นน่ากลัว ไม่ได้ซาใจดอก อืม ลูกสิ้นนะก็ไปแหกตาเบิ่งดีเด้อ ก่อนที่มาคอมเมนต์ว่าสิกูนะ ลูกชิ้นถุงเดียวกินได้เป็นอาทิตย์พอมึงติกินได้เทื่อเดียว ฮะ ใครที่มานั่งกินลูกชิ้นบนกระเตาตายอยากปานนั้นมากินลูกชิ้นเทื่อเดียวเบิด พอแหละพี่น้อง แค่นี้ก็อิ่มอยู่ได้ทั้งคืน ชีวิตเนาะชีวิต อืมเบิ่งเฮียติด อืมมา ละไปละ